เดี๋ยวมาทานด้วยกันเลยนะคะ มาค่ะ หมูค่ะ อืม รสชาติเป็นหมูแบบ หมูอบนะคะ เอา อบไม่ต้องใช้ อันนี้เยอะนะ ใช้ ใส่แค่เกลือกับซอสนิดๆก็พอค่ะ ไม่ต้องเยอะ คำน้อยๆพอ กินกับลูกโดด อืม กินกับ ผักคะน้าหน่อย เขาบอกว่ากินสดได้ ว้ายเผ็ด หูผักคะน้า กรอบค่ะ กรอบ กรอบมากเลย สดๆแบบนี้หวาน หวานดีค่ะ เดี๋ยวจะมาลองชิมเรดิชกันบ้างนะคะ เป็นผลไม้สีแดง ช่วยบำรุง รสชาติจะเป็นยังไง เดี๋ยวจะบอกนะ ปลาส้มวันนี้เป็นปลาปลาส้มปลาสวายนะคะ ปลาส้มนี้ก็จะมีหลายปลาเหมือนกัน ปกติ ปกติจะชอบกินปลา ปลาตะเพียนนะคะ ชอบรสชาติปลาตะเพียนแต่วันนี้ ได้ปลาสวายมา จะกินคาเรดิสนะ อืม รสชาติเหมือนหัวผักกาด เครื่องทานอยู่หน้าบ้าน นอกบ้านคือหน้าบ้าน อร่อยค่ะ ยังเหลือเยอะเลย มาทานด้วยกันได้นะ